ปาก็ของแตกนะเนี่ย
โอ้ บอสเอ้ยบอสเอ้ย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่นะคะเช่นเคยนะคะ
โอ้โห
วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Roblox นะคะเป็น map ที่
แป๊บนึงนะขอซนก่อนนะครับบ้านคุณลุง
ต้องแบบเอาชีวิตรอดกับสีนะ
ในฐานะเจ้าของบ้าน
ป่า
คะแต่
เป็นครั้งแรก
ได้
เห็นสีไหนขึ้นบนนั้นก็คือเราต้องไปตรงนั้นนะคะ
ที่จะซนแบบเฮ้ย อ้าวชัดซีนเลย
มันจะเปิด
โอ้แอบน้อง
โอเคแล้วเราก็
ที่ไหน โอ้ยตกใจหมดเลย
เออเดี๋ยวเขาก็จะไปทำแน่แหนมบ้างเขาตกอ่ะ
ยังจะเล่นอีก เดี๋ยวนะภาษาอะไร
มันเกมไม่ใช่ฉันยืน ได้เล่นละ
โทษที พี่ชาย
บอส
ไม่คิดว่าจะปาแรงอย่างเงี้ย
บอสเอาไม้เองออกไปหน่อยบอส
ภาษาอะไรเนี่ย นี่อยู่ชั้นไหนแล้วน้องชาย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอายอะไรเนี่ย
อยู่ชั้นไหนแล้วน้องชาย
ภาษาอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้ก็เลย
ไว้
นะครับ
อ่ะขโมยไม่ได้บอส
สำน้ำหน้าอีบ้าไม่สามารถฆ่าฉันได้หรอกเหี้ย
แต่ว่าตัวละครในเกมนี้ปกติก็จะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้ว ใช้การแสดงท่าทางเอา
หาขโมยเอาเอง หาขโมยเอาเอง
เกิดขโมยของลูกบ้าน
ปาดาปาดัมปาดาดาปาดัมปาดาดามัมปาดาบัม
และแอบไหนเนี่ยห้องเล็กนิดเดียว
ปาดาดาบัมบัมบัมแบมแบมบม
แอบไม่ได้ ไปแล้วนะฉัน
เราจะมาเล่นเกมมันนี้กันนะคะ
อ้าว cutscene อีกแล้ว เฮ้ย
เกมแบบโคตรยากก็ยากมากๆเลย
เนี่ย ทำไม
ยาก
เอา
มาก
เดี๋ยว
ไอ้
อย่าบอกว่าหลุดในโลกจินตนาการอีกแล้ว นี่มันป่า
เอาสีไหนนะ
อเมซอนมะเนี่ย
จะปู
มีหลุมน่าจะเป็นตัวตุ่นด้วยเฮ้ยหมอเท้าเราตกใจ
ซึ่ง กระโดด
อาจจะยังนะยังน้ำอยู่
ไปถึงในนั้นเลยเหรอ ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถเอาเวลานี้มาเล่น
น่าจะเป็นโลกในจินตนาการอีกแล้ว
obby ได
เห็น้ปะเห็นปะ
และเราเล่นแล้วมันก็ไม่ได้ของแถมมา
เข้าห้องนี้มาแล้วกลายเป็น
โคตรน่าเกลียด
ด้วย
อีกที่หนึ่งไปเลยอะไรเนี่ย
ถึงว่าแล้วทำไมคนมันชอบเล่น
นกยักษ์เหรอ
มันไม่มีของ
ของใหญ่ขึ้นหมดเลยนะครับ
ได้แต่ยาวคุณนะ
ให้
เอาอะไรของมัน เป็นอะไรกิ้งก่าเฮ้ย
Yes ได้แล้ว
เสือ
เรียงหนึ่ง
เสือ วิ่งหนีเสือเหรอเดี๋ยว อุ้ยเสืออะไร คือในห้องนี้ต้องวิ่งหนีเสือใช่ไหมวิ่งหนีน้องชายตัวเองนะครับ ซึ่งแต่งตัวเป็นเสือ
วายวิ่งหนีเสือน้อยฮ่าฮ่าวายสมน้ำหน้าขี้เหร่
วิ่งไล่พี่สาว น่ากลัวจุง คือตัวเกมหลักปกติเราวิ่งหนีเพื่อนบ้านเรา
เออเราจะไปยังไง ฟัง
ไอมอนเนี่ยนะ
พอเข้าใจได้นะเพื่อนบ้านเขากำลัง
เนี่ย ไปเอา
เดี๋ยวให้
ธุรกิจ
ยากๆดีกว่ายากๆ
position กู
นี่วิ่งหนีเสืออ่ะ
โอ้ยไม่เอาอะ
ไอ
เอา
ได้
มอนมันมาเรื่อยๆ
ระดับกลางดีกว่าเพราะว่าเราเล่นไปแล้วเราต้องรอ cooldown ก่อน
เดี๋ยวให้ position ไป
เออแล้วแบบต้อง
When I am in the
กระโดดตรงที่มันจะตกเลย
now what the hell bro yapping about
อะ Yes ได้ได้ได้เอาไม่ได้ไอ้เหี้ย
มาให้ position ละบอส
ชักอะ what the fuck
มาขุดไปรีบขุดออกให้หมดเลยห้องนี้
อ่ะ
โอ้ย
อี
no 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 no
โอ เอ
ให้เดานะน่าจะเหมือนเดิมอีกแน่นอน
มิง มอง
ต้อง
สักกำลัง
อะไรทุกอย่างในป่าแห่งนี้
ขุดเชิญต่อเชิญต่อ
เหมือนตัวเกมหลักนะฮะที่โอ้โหวุ่นวาย
โอ้ อ๋อ
โอ้ยอีกแล้ว
มาก
รู้แล้วว่าพี่แอมจะ
เว้ย
เอาไอ้นี่ไปงัดไอ้นี่เอาไอ้นี่มาตี
ทำอะไร เขา
แล้วจริงเราก็
ไอ้นี่
โง่
สามารถเข้าเล่นได้อ๋อไม่ได้
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
แจกรีเฮลมี
ก็ต้องรอ
มันคือปล่องภูเขาไฟหรือ นะครับ
กลัวติงกลัวติง
ปั๊มประดับ
หมดเลยนะครับ
กลัวแซคุณมาสับพี่เกียรติเป็นแม็ก
น่าจะใช้เราก่อน
ปั๊มประดับเขาต้องคอยเก็บเองใช่ไหม
ครูสั่งงานเยอะๆแยะสั่งพุบพับพุบพับแวบแวบไว้ใส่แล้วขอแล้วสักแป๊บอาบน้ำก่อนเต็มตัวพร้อมแล้วกระเป๋
แต่ว่ามีหลายอันเหลือเกิน ยังไม่รู้เลยนะว่าต้องทำอะไรเฮ้ย
ปั๊มประดับปั๊มประดับ
ารองเท้าถุงเท้าพร้อมแล้วยืนมองบนในหน้าสู้แซแซ
เสียงชี้อะไร ลูกสัตว์ป่า ตุ๊กตา ได้ตุ๊กตาตัวนั้นจะเห็น
ไม่รู้ตื่นเช้าไปเพื่ออะไรเปิดเทอมโคตรไว้ก็แซโคตรมาสับขี้เกียจ
อ๋อมันโยนตรงนี้ ใช่ไหม
ปั๊มประดับ
เต็มนะครูสั่งงานเยอะๆแยะๆสั่งพุบพับ
ใส่ข้างล่างคืน
น่าจะใช่
พุบพับแวบแวบ
ขายได้
นะครับ
ไว้ใส่แล้วขอเวลาสักแป๊บ
ไหมบอส
มาแล้วเสือมาคือหนีเสือก่อน
อาบน้ำก่อนเต็มตัวพร้อมแล้วกระเป๋า
หนีเสือก่อนโอเค
รองเท้าถุงเท้าพร้อมแล้วยืนมองบนในหน้าสู้แซแซ
ต้องหยิบตุ๊กตาแน่นอน อ๋อนึกว่าเอาไว้ปาอะไรเอามาใส่
ผิดทางบอสเดี๋ยวเขาทำไมไหม
ไม่รู้จะช้าไปเพื่ออะไรเปิดเทอมโคตรไวก็แซโคตรมาสับขี้เกียจเต็มนะครูสั่งงานเยอะๆแยะๆน้องพุบพับพุบพับแวบแวบไว้ใส่แล้วขอเวลาสักแป๊บ
ข้างหน้านี่เอง ข้างบนนี้น่าจะเป็นที่ใส่วาล์วนะฮะท่อน้ำอยู่ตรงนี้ที่เดียว ผมขึ้นลำบากเหลือเกิน
ลาจีฤาษีนั่งขี้อะไร
อาบน้ำก่อนเตรียมตัวพร้อมแล้วกระเป๋ารองเท้ารองเท้าวอแล้วมึงมองบนในหน้าสู้แซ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 
เสียง เสียงลิงเหรอ จับปลาแน่นอน
โอ้
แซ
ครับ
1 2 3
no
ตุ๊กตาที่ใส่ตรงนั้นแน่นอน
4 5 6 7 8 9 10 11
เก็บแบบอัตโนมือ
ไอ้ขาวอุ้ยอุ้ยเกือบแล้วมึงเกือบแล้
ใส่ไง เอา
วางให้ด้วยนะบอสเอาคืนมาด้วยนะอะไรที่ไม่ใช้อ่ะ
วบัมบัมบัม
อ๋อเติมน้ำ
อาลัมซัมซัมอาลัม
เติมเพื่อ
โอ้
ซัมซัมโอกุลิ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 ลัมซัมซัมอาลัมซัมซัมอาลัมซัมซัมโอ้โหมันเร็วเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
เติมทำไม งงเหมือนกันนะ เหมือนกัน ก็งงแล้วก็งงเลยครับ
ไม่มี Industry Chest อ่ะ
เติม
มันเร็วอ่ะ
เอาเสือวิ่งลงน้ำเสือวิ่งลงน้ำ
ไม่มี Industry Chest อ่ะบอส
กลัวหน่อยนะครับเสือเลี้ยงก็เสียใจอุตส่าห์แต่งตัวเป็น
แล้วเนี่ยเขาจะต้องมานั่งขยายกล่องไปเพิ่ม
ดีไหมเปลี่ยนแมปจริงไหม
เสือ
โอ้ยบอ
ทุก
นี่
สมันตก
คนเราจะเปลี่ยน
บอส
รางบอส
แมป โอเคทักทุกคนวันนี้เราได้เปลี่ยน
เล่นกับน้องหน่อย น้อง
นี่
แมป
ไม่เหงา
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี
แล้วนะ ก็ต้องเช็คไอ้อันหนึ่งก่อนนะ
้
อ่า
อะไรอะไรก็เอารีบไป
ม้าลาย
นั่นปั๊บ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 
ไอ้บอสมันต้องมาอัตโนมือ
ใช่ไหม
ไอ้เสร็จแล้วก็ไปแล้วสักแป๊บอันนั้นกดติดตัวพร้อมกระเป๋ารองเท้าถุงเท้าโบราณที่มันบนนี้นะแซ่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 
ลองดูว่า ใช่หรือเปล่านะครับ มีหลายตัวเหลือเกิน
แซ่แซ่ กดติงกดติงกดแซ่คุณมาสับขี้เกียจ
ก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่า
นั่นจริงด้วย
ติงมาคูสั่งงานเยอะเยอะเยอะ
บอส
โอ้โหกี่ตัวน่ะ
หลังปุ๊บพับปุ๊บพับแป๊บแป๊บไว้ใส่แล้วคนละสักแป๊บอันนั้นกดติงตัวห้ามน้ำ
บอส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 ต้องสังเกตดีๆนะว่าฟาร์มตรงนี้มันเป็นอะไร
โอ้โหฟาร์ม
กระเป๋า
หรือเปล่า
ตุ๊กตานี่เอง
รองเท้าถุงเท้าโบราณอยู่มองบนในหน้าแซ่แซ่แซ่
ต้องไล่มันไป เอาตัวนี้หยิบได้
ไม่รู้ตื่นเช้าไปเพื่ออะไรเปิดทำโคตรไว
เป็นที่จับตัวหนึ่ง
เมื่อกี้
ก็แซ่
ต้องหาวิธีไล่
มัน
คุณมา
นะครับ
ย้อนสอนบอสบอสหลบก่อน
สับขี้เกียจเต็มมาครูสั่งงานเยอะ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 สั่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จแล้วคนละสักแป๊บอันนั้นกดติดตัวห้ามน้ำกระเป๋ารองเท้าโบราณ
เก้าอี้เป็นแมกกา ใส่ไป โอเค
อยู่มองบนในหน้าแซ่แซ่แซ่
นี่ไงบอสว่ามันแบบนี้เมื่อกี้มันย้อนสอนทางบอส
เอาลังมาปิดหลุมไอ้ตุ่นนะครับตุ๊กตาตุ่น ให้มันเหลือหลุมเดียว
อีหยังวะนี่ งั้นเราจะออกแมปเล่น
อย่าเพิ่งวางเก็บให้มันต้องวางตรงนี้
ก่อนเรา
โอเคค่ะโอเคค่ะทุกคนวันนี้เราเปลี่ยนแม
อีกเพราะ ว่ามันไกลกว่าตรงนี้ได้
เนื้อ
ปแล้วนะคะ
มันมาได้ไกลกว่า
สดอ๋อมันต้องสิงโตป่ะ
โอเคเราก็จะมาเอาปีกก่อนนะ
เออ
ถึงจะได้
เออใช่ใช่แบบนี้
โอ้สิงโตมันอยู่ในถ้ำ
แล้วก็
เอาเนื้อไปล่อมัน
ทุกคนช่วย
เดี๋ยวดึกๆนะ คือไม่มีรังเลยเหรือไงตรงนี้
อันนี้ก็สวย
ต้องใช้ Industry Chest ใช่ไหม
อ๋อเก็ตแล้ว เราต้องเอาหินมาปิดรูตรงที่เรา
งั้นเอาอันนี้ละกันนะ แม่แกเอานี้
ไม่ได้ใช้อ่ะคือให้มันเพิ่มแรงดันอีกที่หนึ่งเฮ้ย
เพื่อ
โอ้ย
มาได้อย่างไร
กันการเกยตื้น
ตอนแรกไม่มีนี่เอาไหนเนี่ย
ใช่
เหลือมาไม่รู้ว่าจะเอาอันไหนมัน
ต้องใช้ก้อนหินใช่ไหมแรงดันมันเยอะ
เจ้าสัตว์ปัญญาอ่อนตัวหนึ่ง
ที่เรา
นี่เรียบร้อย
เสียใจด้วยต้น
พุทธนั่นแหละ
เหมือนอยากเลย
เสียใจด้วยต้นแต่คุณตกรอบ
ได้ตุ่นมาตัวหนึ่งนะ
อือฮึ
ทีนี้ก็เหลืออีกเป็นสิบเหลืออีกเยอะ
อือฮึ
เอาไปใส่เข้ากรงก่อนครับเพื่อความสบายใจ
อือฮึ อือฮึ โอเค
ตุ่น
ละ
มันจะกินไหม แหย่รูออกนี่ไงกินก็ออกมาแล้ว
ต้องขุดน้ำ
โชค
จะไปไหนอ่ะ
มันจะได้
นึกว่าต้องโยนเข้าไป
เหลืองอ่ะ
ความยาว
โอ้โหเหลืองกู
คุณพิมพ์ก็มาแล้ว
ส่วนตรงนี้มนุษย์ไม่สามารถผ่านไปได้
เนี่ยมันลอยสูงขึ้นนะ แสดงว่าต้องปิดให้หมดแล้วก็จะใช้อันไหนก็มันเหลืออันเดียว โอ้วุ่นวายเหลือเกิน
การตกรางแบบ
เนี่ย ไม่เห็นใช้ท่าทางอะไรก็ได้ปะล่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงถ้าเกิดว่าเขาขุด
ตัวอะไรเนี่ย
เราเทปเกินหายไปเวลก็
แป๊บนึงบอสแป๊บนึง
ไม่ใช่ดิตุ่นหยิบไปแล้ว
14
คือตัวอะไรไม่รู้ครับไม่เห็นหน้า
อะไรตรงนั้นเหรอ
ไม่ช่วยเช็คมันจะยากตรงไหน
เขาจะลงไปช่วยแยกปะ
เป็นเด็กที่แข็งแรงมากบ้านนี้
แค่เนี้ย แค่เนี้ย
เออก็ได้
ตกที่สูงไม่เป็นอะไรเลย
แล้วไงอ่ะ ไม่เห็นต้องใช้ไอ้ปึ้งปึ้งอะไรเนี่ยนี่บ้าบอ
วางกันไว้ด้วย
กลับมาพอดีนะครับ
แล้วก็จะบินนะคะโอเคบินค่ะบิน
ไม่เห็นอะไรอยู่ มาอีก
วางเลย
บิน
ตัวอะไรก็ไม่รู้
แค่กระโดด
ในตู้นู้นก็น่าจะมีนะ กระโดดมาอีก
เพื่อนจะมาเหยียบหัวกูหรือไม่
เอาไปใส่กรงก่อน
แค่กระโดดเนี่ย ปุ๊บเลย
เมื่อเป็นฟาร์มที่ใช้ได้เลยที
สองตัว
แต่เราห้ามตกน้ำนะ
เดียว
ใส่ไป
ตกคือตายนะ
เหลืออีก ไม่รู้เยอะจัง ถึงไหมอ่ะ
ไหนดู มันจะยากไหม
โอ้โหน่าจะถึงนะอย่างนี้
ยากไหม
โตไปนี่เป็นลาล่าครอฟได้เลยนะ
ยากไหม สมน้ำหน้าตกไปดิ
ไปเล่นเกมนี้ได้เลยนะลูกทั้งสองตัวเลย
ไว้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 ทำเหมือน
เจอเขามีเยอะมาก
ฉันเนี่ยไว้ไว้
ไอ้ต้น
ใส่
ไว้ไว้สมน้ำหน้า
เอาไปล่อไอ้ตัวนี้ยักษ์ได้
ต่อไปส
เอาไปล่อ
เอ็งขีโมยบ้านเขาเหรอ
แดงที่มัน
เอานี่
ถ้าเอ็งขโมยบ้านเขาไปนะเอ็งตาย
hard ที่สุด ไม่ hard หรอกอย่าถ้าคุณทำเก่งมาก
เฮ้ยมันห่วงไก่ อ๋อแค่นี้เอง
ก็แค่นี้
เดี๋ยวนะ
ไม่เห็นยากอะไรเลย
ไปวางไว้ ตรงไหนได้บ้าง
ยากบ้าบอโคแต่ขี่มา
เอาดีๆต้น บ้านเขาหรือบ้านบอสเอาดีๆ
น่าจะไม่กลับไปที่เดิมนะ
แต่เรายังไม่ได้ใส่สักเรียนเรายังไม่ได้ใส่สัก
ดูก่อน
เพราะว่ามันเปิดให้มันบนแต่เขาเปิดให้มัน
เรียนเลยดินะ
ติดไหม
บ่อยมาก
งั้นเราก็แค่กระโดดก็แค่กระโดด
ถ้าเกิดว่ามันแอบอะไรไปก็ตาม
ตู้นะน่ามี
กระโดด แค่เนี้ยกันเนี้ยแค่เนี้ยแค่เนี้ยแล้วมันได้อะไร
ถึงไหม โอ้โหลาล่าครอฟแน่นอน
มีอีกไหมอ่ะ
มีอะไรไหมตรงนี้
มีอีกไหมอ่ะอยากเล่นนะฮะฮะอยากมันนะ
อ้าวนี่ไง ขอบตู้เลย
นะ hard เหรอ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 
ผมไม่กระโดดไม่ถึง
hard เหรอไม่เห็น
เพราะว่าบ้านเขาอ่ะ
hard เลย นี่ไง
<laughs> บ้านเขาโดนปล้นซะ
กระโดด
ไม่เห็น
แล้ว
ข้างพอดีไม่ได้หรือไง
hard เลย แต่งเป็นเพลงก็ได้ ไม่รู้ตื่น
มันอยู่บนนี้แน่นอนนะโอ้โหใกล้มากแต่ว่าไม่เห็นตัว
เดี๋ยวเราจะ
ใช่เหรอ
ร้องเพลงไม่รู้ตื่นเช้าไปเพื่ออะไรแบบแรปกันนะคะทุกคน
แล้วจะยิงมันยังไงล่ะเนี่ย
บอสเอาไหม
ไม่รู้ตื่นเช้าไปเพื่ออะไรเปิดเทอมก็ไว้ก็แซ่คนมาสับที่เก็บมาครูสั่งงานเยอะๆๆๆสาวปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บแล้วเสร็จแล้วขอลาสไปอ่านน้ำก่อนแต่งตัวฟองน้ำกระเป๋าถุงเท้าว้าวว้าวเดินมาบนในหน้าแซ่แซ่ไอ้นี่มันบังฉัน
ยิงมั่วจะโดนไหมล่ะ มันอยู่บนต้นนี้แน่นอนครับเสียงมาทางนี้
ไอ้เปียก
บอสไม่สังเกต
มันร้อง
ผีเสื้ออะไรบ้าบอเนี่ย
ใครจะไปเห็นสัก หน่อย
โอเคเราจะเลือกสัตว์เลี้ยง
คือถ้าไม่เอาหัวมุดเข้าไปในต้นไม้ไม่มีทางเห็นเลยเนี่ย
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหน่อยนะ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 
แม่น้ำตุ๊กตาลิง
<laughs> เอาเก็บโต๊ะที
สาวพุบพับวุบวับแวบแวบ
ไม่รู้จะลงมาได้ไหม
เฮ้ยฉายเย้าขอไปยา
ถ้าไม่เอาหัวซุ่มเข้าไปในใบไม้นี่ไม่เห็นเลย
ชักแป๊บ อาบน้ำก่อนขอเรียกสัตว์เลี้ยงอันนี้ดีกว่าเย่เลือกทัน
ไอเสียงที่มันโชว์อ่ะเขาขำนะ
อ่ะ
เสือเลยเป็นตุ๊กตาลิง
ไหนดูสิ ไม่นอนมันจะยากเลยไหม
เอาไป
ชึ เนี่ย
หยิบมา
อันแรกคือเป็นละต้องเป็นฟอยล์แน่
โอเคฮะมาแล้วเจ้าลิงตัวแสบ
อย่างอ่ะ
โอ้ลำบากลำบนมากกับไอ้ลิง
ไม่นอนก็ได้เหรอ
ต้องฟอยล์
ตัวนี้ จับเข้ากรงเลย
เราจะมาเล่นให้
หมดหรือยังไม่รู้นะครับ
จบ จบจบเกม มาได้สิหนูแฮมสเตอร์นะฮะ
ดูทรงแล้วน่าจะยังไม่หมดแล้วยังเจอลิงอีก
เดี๋ยวตรงมือดีกว่า อ้า
ใส่กรง
ว้าว
ไม่รู้ว่านี่เป็น
โอ้ยเขาตกโลก
ฉันนั่งเก่ง
ตีแล้วฮะ
จริงๆเลย
นี่ตุ๊กตาที่เป็น แน่
เก่งจริงๆเลยว่ะ
ไม่เห็นหน้าแม่อีกแล้ว
มาไหน
แม่เรียกแล้ว
มันยากตรงไหน
ของกินข้าว
อ่ะขอเอานี้แล้วกันยากๆดิ
ข้าวตอนแรก ไม่เห็นหน้าแม่
What?
ในช้อนน้องใหญ่กว่าช้อนพี่
ถ้าเกิดมันทำได้แล้วมันจะเอาไอ้เอฟ
ของแลกกันด้วย
นี่มาทำไม
เออ
กินขนมปัง
อะไรเนี่ย
เขาต้องไปหาซื้อ Industry Chest
แล้ว เหวี่ยงแล้วกระโดดชนเขาอีก
เขาจะเอาอันนี้มาทำไมในเมื่อมันก็เดิน ไอ้ที่มันก็เดินได้เลยนี่
เอา เฮ้ย
เราไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์อะไรบ้าบอ
ทำไมบรรยากาศเปลี่ยนไปอ่ะ
ไปที่หมาที่มีเนี่ย
นี่คือที่หน้าต่างแล้วก็รูปภาพที่มันลวงตา
ทำไม
แล้วโอกาสออกแค่ 0.0
แต่น่าจะมาแล้วเดินออกจากห้องแล้วเหรอ
ไม่ใช่อะไรเปล่าๆก็จะมาได้
อ้าวไม่ได้จบแค่นี้แน่นอนครับ
พี่ต้นเองเอาเวลาตรงนี้นะ
น่าจะเป็นแค่ chapter แรกแน่นอนโอ้โหแค่
ไปคราฟดาบ
chapter แรก chapter เดียว
เอาดาบดีกว่า
เหลือภาคหลักเยอะแยะเลยครับใช้เวลาเล่นนะ
น้องเดียวนี่
มัน
ไม่ขอดาบเหล็กที่เขามีเขาก็แก่เขาไม่ถนัด
มันซับซ้อนคือเชื่อหน่อยฮะไม้ภาคที่แล้วแก้ยากนิดนึงแต่ว่า
บ้า
อ่ะ
ดูนะ
เริ่มเฉลยในเรื่องมาแล้วนะครับว่า
ยกยาก
เขาเพื่อน
ตอนนี้ ต้องกลัวไม่ว่าถูก
เพื่อนอ่ะรอ
ดูนะ
ใครจับตามองอยู่นะครับ อาจจะเป็นพลังงานความชั่วร้ายเหมือนความกลัวในภาคที่แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะต้องรอดู
โอ๊ย ทุกคนบอกได้ไหมว่า
ใน chapter หน้าแล้วกันนะครับ
เจ็บคอไหมคะพี่
ส่วนโมเดลหลักของภาคที่แล้วนะรู้สึกว่าตอนนี้เขาจะเปิดให้เล่นฟรีนะครับทั้งทาง Android แล้วก็ทาง iOS
พี่พูดแบบเอ๊ะเอ๊ะอะไรเนี่ย ถ้าเราแบบเยือกเยือกนะคะ
เล่นบนมือถือนะครับ
ยากยากรักรัก
เกมมันไม่อยากให้ออก
ยังไงก็ลองติดตามทางเว็บไซต์เขาหรือว่าทาง Twitter ของเขาดูได้นะฮะมีให้โหลดเล่นฟรีกันอยู่นะครับ เอาละ
อะไรมันเนี่ย
เขาไปสั่งหาซื้อ Industry Chest มาแป๊บนึงจะไปซื้อมาสองอันเลยแหละ
เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม
จะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบแบบใส่แล้วขอเริ่มสักแบบ ขอเล็กๆเนี้ยแหละ ดีกว่าปึ้ง โอ้ไม่เลยขอมันตายสักคนหนึ่งเถอะ
บอสเขาเริ่มเข้าใจความรู้สึกเองแล้วว่ะจากการที่พื้นที่บ้านเล็กเกินไป
ตายไปเลยสามแล้วนะ ฉันไม่ตายบอกเลยฉันไม่ตายฉันไม่ใช้เอฟเฟกต์บ้าบอ โอเค อันนี้มาช้าหรือตัวอะไรนะฮะ
เอาจริงป่ะบอสเขาไม่ได้อยากได้เหล็กขนาดนั้นหรอกแต่แค่ว่าอะไรรู้ป่ะ
มันมาช้า เลยว้าว
อ่อนแล้วอะ
เฮ้ยมันมาช้าเลยอะ
บอส แต่แค่ว่า
ถึงอะไรที่ใหญ่
เขาทำไปกันนะเพื่อฟอสทูพอยต์
เหมือนมาชา
กดเที่ยง โคเรนโยอายุ 25 ปีขณะนี้เวลา7โมง
เดี๋ยวสิมารยาทถึงไง มาเลย มาสิ
ตื่นขึ้นมา
ชุบ
โคเรนโยตอนนี้ 7:15แล้ว
เอ๊ นี่ไง นี่ไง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 
โทรอีกรอบหนึ่ง
น่าน่าน่ากระโดดแค่แป๊บเดียวเอง
7:30ทุกคนน่าจะตื่นกันแล้ว
เย้
ตื่นขึ้นมาเธอก็แปรงฟัน
เย้ งั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้าเซเซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิป
โอเค
ใช่เหรอ
หน้านะคะ
กลับเราไปทำไม่ได้
ปกติเผื่อเวลาไว้กี่นาทีฮะเวลาตื่นขึ้นมา
และอย่าลืมนะคะ กดไลค์กด
เดี๋ยวเราไป
ชั่วโมงหนึ่ง
แชร์กด
ต่อ
8:15นะครับอยู่บนรถ
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรานะ
ไฟฟ้า และมือถืออันนี้คืออะไร
เฮ้ยคุยกับมันคุยกับมัน
คะ สำหรับวันนี้นะคะน้อง
เออให้ดู
ถ่ายรูปยังไง
เซเซ่
เล่นดี
ถ่าย
นะคะ
ให้ดูรุ่นเด็กที่เขาให้
จากปาก
แล้วก็น้อง
ไปคุย
คนนี้หาย
เซซี่สตาร์แซดนะคะ
เนี่ย
ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
คนถ่ายรูปเป็นยังไงเนี่ยอ๋อคือประมาณว่า ทำให้เป็นจอใช่ไหมสวยขึ้นมาอีก
bye bye ดูซิเราจะรอดไหม
ไม่เป็นไร ตกใจได้หมด
เดี๋ยวก่อนนะคะอย่าเพิ่ง
โอเคมาต่อ
เฮ้ยบอสมันติดอ่ะ
ปิดคลิปนี้นะคะ
ต่อไปเวลา 9 โมง
น้องเซเซ่ขอพูดตามตรงเลยนะคะ
เธอมาทำงานนะครับ
ว่าตอนนี้น้องเซเซ่เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะคะ
งานของเธอก็คือ อะไรเนี่ย
ชื่อว่า
คืออะไร
Cessystar Z นะคะ
หมายเลขโครงการเหรอ
ไม่ใช่แบบอันอื่นแล้วนะคะ
อ๋อ
กลายเป็น Cessystar Z แล้วค่ะ
โอเค เป็นงานที่
งั้นก็
ต้องใช้ความสามารถระดับหนึ่งเลยนะฮะ
ขอบคุณนะคะที่ดูช่องของเราแล้วดูคลิปของเรา
เออ
อันนี้ของ
ทุกคลิปเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์
ไม่มี
กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย
เขียวเนี่ย
2:30 นะครับ
แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
มือถือแม่โทรมา ไว้คุยกันใหม่นะคะหนูสบายดี
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
แม่ไม่ฟังหนู
บอส
บ๊ายบา
เลยไว้คุยกันใหม่
ย จุ๊บจุ๊บรักทุกคนนะ
บอส
แม่ไม่ต้องหาแป้งให้หนู
คะ